สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับหมอบิ๊ก ที เค คลินิกนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณบาสด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยคุณบาสมาฉีดผิวนะครับ ใครที่ติดตามเพจของเราจะเห็นว่าคุณบาสก็เป็นเคสที่หมอรีวิวเรื่องของศัลยกรรมจมูกด้วยนะครับ และบอกหลายรอบแล้วนะคะ หมอบอกหลายรอบเลยว่าคนที่ศัลยกรรมจมูกกับหมอไปหรือว่าปรับรูปหน้ากับหมอไปก็มักจะต้องมาฉีดผิวซ้ำต่อนะครับ เป็นไงบ้างตอนนี้เดินยาเข้าเส้นเลือดแล้วนะครับ รู้สึกแสบอะไรไหมครับ
ไม่แสบ
ไม่แสบนะคะ คุณบาสเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่ผิวดีนะ คือเนียนแล้วก็เรียบ แต่ว่าตอนนี้คุณบาสก็เลยมาฉีดผิวเพื่อต้องการให้ผิวเนี่ยดูขาวสม่ำเสมอมากขึ้นนะครับ ปกติคุณบาสตากแดดไหมครับ งานที่ทำอยู่
อืมไม่ค่อยนานๆที
ไม่ค่อยนานๆทีแต่ก็เหมือนขี่รถจักรยานยนต์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ขับมอไซค์ตลอด
อ๋อ แล้วปกตินี่คนที่ขับมอเตอร์ไซค์อย่างคุณบาสใส่เสื้อแขนยาวอะไรไหมเวลาขี่
ใช่ค่ะ
เป็นการป้องกันแดดได้ด้วยนะครับ แล้วหมวกกันน็อกก็ใส่เหมือนกันอืม
ใช่
ดีเลยเพราะว่าหลายๆคนนะครับ ก็มีทั้งขี่รถยนต์ ขับรถยนต์หรือว่าขี่รถจักรยานยนต์ จริงๆแล้วอยากให้ใส่ ถ้าไม่ชอบใส่เสื้อแขนยาวเพราะว่าร้อนก็ต้องซื้อปลอกแขนมาใส่นะ ถึงแม้ว่าขับรถยนต์ก็ต้องใส่เหมือนกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยแดดมันจะมาโดนสัมผัสผิวหนังของเราทำให้ผิวหนังเราเนี่ยดูคล้ำขึ้นได้นะครับ อันนี้ยากำลังเข้าสู่กระแสเลือดเลยตอนนี้นะครับ แล้วเดิมนี้เคยอยากฉีดผิวมาก่อนไหมครับ
เคยยากกว่าจมูกอีก
<laughs> ทำเพราะอะไรอะครับ
แต่
เห็นดูเหมือนกับว่าผิวก็ดูค่อนข้างดี
อยากเป็นคนอยากเป็นคนผิวขาวไม่ชอบ
อ๋ออยากเป็นคนผิวขาวขึ้น
ใช่
อืม ดีเลยวันนี้ก็เลยมาฉีดนะครับ <laughs> อ่า การปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะครับ ดื่มน้ำไม่เยอะวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือว่า แปดถึงสิบ แก้วตัวยาจะออกฤทธิ์ดีขึ้นนะครับ แล้วก็กินอาหารเสริมที่มีคอลลาเจนหรือวิตามินซีร่วมด้วยได้นะครับ จะทำให้เสริมฤทธิ์กันกับตัวที่ฉีด ทาครีมกันแดดเพื่อป้องกันแสงแดดด้วย ไม่ว่าจะเป็นที่ใบหน้าหรือว่าลำตัวนะครับ ช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกก็สามารถงดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปหักฤทธิ์กับยานะครับ แล้วก็จะงดพวกออกกำลังกายหนักๆก่อนก็ได้ ถ้าเกิดไม่อยากให้ตรงนี้มันดูเขียวช้ำนะครับ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่
อนุญาตนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ นี่หมอกำลังจะเอาเข็มออกจากแขนของคุณบาสนะครับ ใครที่
พับแขนงอไว้ห้านาที
เป็นคนที่ค่อนข้างมีเนื้อมีน้ำมีนวลแบบคุณบาสอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะฉีดได้ไหม เราก็สามารถที่จะหาเส้นฉีดได้เหมือนกันนะครับ โอเค ใครที่สนใจยังไงพิมพ์สอบถามคอมเมนต์ไว้ได้ กดติดตามใน Facebook หรือว่ากด subscribe ใน YouTube Channel ของหมอบิ๊กทีเคคลินิกได้นะครับ โอเคครับ วันนี้หมอบิ๊กแล้วก็คุณบาสนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ